สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพ้อกันคือเก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บกับบรรยากาศริมโขงครับพี่น้องครับนี่ ลาวเหล็กลงไปลาวเหล็กนี่ก็เป็นน้ำโขงแล้วครับพี่น้องครับอยู่บรรยากาศฮ่มๆครับ เสียงก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ เสียงเริ่มมาแล้ว <laughs> เป็นไข้เพิ่งเซาครับ เป็นหวัด นี่พี่น้องครับเฮาก็ได้ไก่นึ่งสมุนไพรครับ นี่เห็นเป็นดำๆนี่คือพริกไทยดำครับพี่น้องครับ หมักตะไคร้อย่างดีครับตำตะไคร้อย่างดีหอมๆครับ มาเลยหอมกระเทียมเปียครับ <laughs> สีกแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่เปื่อยยุ่ยไปเบิดเลยครับ บ่จ้ำน้ำจิ้มก็แซ่บแล้วครับ หอมสมุนไพรอีหลีครับ เนื้อ นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาครับ ตำเองอีกแล้วครับ พี่น้องครับ <laughs> มาเลยครับแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ ผักสลัดผักกรอบครับ โอ้ หลายอย่างครับ ผักมื้อนี้ครับ ผักชีมีเขือก็มีครับ ผักกาดหินก็มีครับ <laughs> เปื่อยหลายครับ เนื้อฉีกครับนี่ ผ่านครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ เปีย <laughs> เนื้อนี่ อุ้ย เนื้อเด้งๆครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ ผมก็ได้เป็นไก่อบสมุนไพรครับไก่นึ่งสมุนไพร <laughs> มาเด้อครับ ผักนี่แซ่บดีครับ โอ้ยแมงวัน <laughs> บินวื้อๆอยู่ครับผ่านหมองจอด ผักชีก็มีครับมีเบิดทุกอย่างครับ ช่วงปีครับ แมงมันครับพี่น้องครับวื้อวื้อวื้ออยู่ <laughs> ช่วงอวยครับ นี่ อวยใหญ่ๆครับพี่น้องครับ โอ้เผ็ดครับพี่น้องครับพริกไทยดำ มักแซ่บๆถ้าบ่ใส่นี่มันจะบ่หอมครับ ใส่ตะไคร้หัวยิงไข่ครับ หายไข่กันเลยจัดเลยครับ โอ้ เต็มระบบอีเลยครับไม่ได้ครับ โอ้ น้ำเครื่องเน้นๆครับ นี่พี่น้องครับ เนื้อเน้นๆครับมึงนี่ช่วงอกไก่ครับ นี่ เขาใส่ใบกะเพราน้ำเลยครับพี่น้องครับมันจะได้หอมกับใบมะกรูดครับ ผมอบใส่เนื้อกันหมองเดียวกันครับผมจะไม่ได้เอาเด็ดแล้วมาใส่ผมจะเอาเป็นงาแบบนี้ครับ มาใส่อ้อมครับ เอากินไหมครับพี่น้องครับ กินจะได้หอมบ่คาวบ่มีคาวเลยนะครับสูตรนี้ โอ้ยเนื้อเน้นๆครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับ กับไก่นึ่งสมุนไพรครับพี่น้องครับ โอ้หอม หอมผักหอมเครื่องเทศครับพี่น้องครับ ผักหลายอย่างเบิดแล้วครับพี่น้องครับเบิดฝั่งหนึ่ง <laughs> ไข่ก็เพิ่งหายดีครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ กินหยังอ่ะบ่ค่อยได้ครับมื้อนี้มาแซ่บแล้วครับเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพในเด้อครับพี่น้องครับเริ่มจะปีใหม่ละ ผมเนี่ยเป็นกวนปีใหม่เลยครับ <laughs> ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ